รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เงินรางวัลของรางวัลและสปอนเซอร์ทั้งหมดเป็นเพียงสิ่งสมมุติเพื่อสร้างความสมจริง และไม่มีเจตนาแฝงโฆษณาพาณิชย์ บุคคล สถานที่ที่ถูกกล่าวถึง ไม่ได้มีเจตนาแอบอ้างเพื่อสร้างความเสียหายแต่อย่างใด
และผู้ที่ได้รางวัล รายการ original ยอดเยี่ยม ได้แก่ บิดแล้วรวยซวยแล้วโดนครับผลิตโดยบริษัททองห้าในเครือวันเดครับออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์อินเทอร์เน็ต GSH Channel ครับ
นี่คือบิดแล้วรวยซวยแล้วโดน เจอกันอย่างนี้ครับในเวลาใหม่นะครับ ทุกวันศุกร์ หกโมงสิบห้านาทีทางเล่นอิสระนะครับ เวลาเย็นๆย่ำๆอย่างนี้ก็มาบิดซิ่งๆมันๆกันได้ครึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไปจะได้พบกับความสนุกที่หลากหลายนะครับ ไปกับสถานที่สุด unseen และเกมบิดสุดมัน ที่ลุ้นกันทุกวินาทีว่าจะบิดไปทางไหน จะบิดแล้วไปเจอปั๊มน้ำมันหรือเปล่า จะบิดแล้วจะมีตัวช่วยหรือเปล่า หรือบิดแล้วปั๊บเกินเกจน้ำมันตัวเองไปหรือเปล่า ทั้งหมดนี้เพื่อ trophy ยอดนักบิดที่อยู่ตรงนู้นสูงสุดถึง หนึ่งแสน Bit Point เลยทีเดียว แปลเป็นเงินจริงได้ด้วยนะ ผมกำลังจะบอกกับคุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับว่านี่คือโค้งสุดท้ายของรายการแล้วครับ แอบได้ยินมาว่าแคมป์มอเตอร์ไซค์เขาคุยกันให้แซดเลย route ต่อจากนี้เส้นทางต่อจากนี้ แมตช์ต่อจากนี้จะโหดขึ้นดุดันโหดและไม่มีความปราณีใดๆ ใจเย็นนะฮะ ผมไม่ได้จะบอกว่าเขาจะเอาแบบแส้ฟาดตอนที่จะวิ่งกันนะฮะ แต่ผมหมายถึงว่าเส้นทางมันจะยาวไกลกว่าที่เคย เกมหมาที่พวกคุณคิดถึงกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ แหมพูดอย่างนี้ดูไม่น่าภูมิใจเท่าไหร่เลย ไม่เป็นไรครับ วันนี้ผมมีผู้ช่วยมาขอเชิญเลขาประจำแคมป์มอเตอร์ไซค์แห่งนี้ครับ คุณเมฆธีรวัฒน์ทองพิลา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาละ คุณมีประสบการณ์อะไรบอกเขาไป
ผมบอกเลยนะครับ ประสบการณ์ของผมนะฮะ ถ้ากับบิดแล้วรวยสุรโดน ผมคือคนที่มา pilot รายการนี้ให้ เพราะนั้น
เออ
ผมรู้ไส้รู้พุงของที่นี่ ผมช่วยพวกคุณเหล่านักบิดของเราได้แน่นอน แล้วยิ่งเห็นเขาบอกว่าครึ่งหลังนี่ โอ้โห โค้งสุดท้ายแล้วเขาจัดหนักจัดเต็มด้วย ไม่มี การบิดที่สบายๆอีกต่อไปผมบอกเลย
บอกก่อนนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นรูทภาค
ครับผม
ตะวันตกแล้วใครไปเนี่ยนะผมบอกเลยว่าประทับใจเกี่ยวกับธรรมชาติ นะที่อยู่ตรงภาคตะวันตกของไทยอย่างแน่นอนและติดกับชายแดนเมียนมาด้วยนักบิดของเรานะครับเราบอกก่อนว่าระบบต่อจากนี้ไปจะเป็นเรื่องราวของการไม่ยึดติดกับตำแหน่งแชมป์อีกต่อไปดวลกันตัวต่อตัว
ใช่
one on one ติดตามไปเรื่อยๆติดตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้นะครับว่ารูปแบบใหม่ของเรามันน่าสนุกแค่ไหนเชิญพบกันเลยนะครับผมกับนักบิดคู่ต่อไป
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับผมนักบิด นายทุนใหญ่ของเราครับเสี่ยโอมวรวิทย์
คุณโอ เย
สวัสดีครับสวัสดี้ครับสวัสดีครับ
เคยไปหรือเปล่าภาคตะวันตก
อ่าไม่เคยครับ
โอ้ไม่เคยเลยนะอันนี้คือได้เปิดประสบการณ์เลยนะเอาละมั่นใจกับดวงตัวเองแค่ไหนครับพี่
ไม่เคย ไม่มั่นใจอ่ะดวงดวงแย่อยู่แล้วปกติ
ผมรู้ ประมาณตัวเองน้อยเกินไปหรือเปล่าอ้าวสวัสดีคุณลุงกั๊กสัปดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเนี่ยเคยไปหรือเปล่าภาคตะวันตก
เคยไปครับแต่ผ่านผ่านไปภาคใต้ครับ
ดวงตัวเองกับการบิดในวันนี้มั่นใจแค่ไหน
ก็ห้าสิบห้าสิบครับแต่จุดประสงค์ที่มาที่นี่เพื่อปั๊มน้ำมันครับ
เป้าหมายชัดเจนมากมาเพื่อปั๊มน้ำมันเลยอ้าวดูเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้เจอมากน้อยแค่ไหนพร้อมนะครับสองท่านครับ
แล้วครับ
พร้อมครับพร้อม
ผมเชื่อว่าคุณเลขาผมก็พร้อมเช่นกันพาทุกท่านไปบิดแล้วรวยสวยแล้วกันเลย
เปิดสมรภูมิใน route ใหม่กับ route ภาคตะวันตกที่โหดขึ้นเป็นเท่าตัว แล้วระหว่างคุณโอมวรวิทย์กับลุงกั๊กศพดี นักบิดคนไหนจะสามารถฝ่าด่านนี้ไปได้ กติกาของเกมบิดแล้วรวยซวยแล้วโดน นักบิดทั้งสองจะต้องผลัดกันเลือกจากทั้งหมด สิบแปด ช่อง บิดจากจุดเริ่มต้นไปยังอีกจุดหนึ่ง โดยที่จะต้องประคับประคองน้ำมันไว้ให้ได้นานที่สุด หากฝั่งไหนซิ่งจนน้ำมันหมดก่อน อีกฝั่งจะกลายเป็นแชมป์และมีสิทธิ์เข้าไปสะสมรางวัลต่อในรอบโบนัสทันที
แมตช์แรกของเราในภาคตะวันตกนี้เราจะพานักบิดทั้งสองท่านควบสองจังหวัดครับพี่เมฆครับ
เราจะไปโซนภูเขากันก่อนนะครับผมเราจะไปกันที่จังหวัดตากและก็กาญจนบุรี เราไปโซนตะวัน ตกที่สุดที่จะขึ้นไปเหนือเหนือเหนือด้วยละกัน ผมพาไปที่ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรที่จังหวัด ตากครับ
การเลือกจุดเริ่มต้นของเรานะครับเราเลือกจากจุดที่กลางที่สุดแล้ว เป็นกลางที่สุดอยู่ในระหว่างทั้งสองจังหวัดนี้เลยเสี่ยโอมครับผมมีเวลาให้ห้าวินาทีเลือกมาหนึ่งในสิบแปดนะครับ พร้อมนะฮะ
พร้อมพร้อม
เชิญเลือกครับ
เก้าครับ
เก้านะฮะ ปั๊มน้ำมันนะ
โอ้โห
ผมต้องบอกพวกคุณไว้ล่วงหน้าเลยนะครับเนื่องจากว่าเส้นทางนี้โหดมากผมยังมีความปราณีให้กับพวกคุณบ้าง แต่ละคนจะมีใบชุบคนละหนึ่งใบถ้าเกิดว่ามันตายครั้งแรกจริงๆอะนะจะได้ใช้มันถ้าตายในรอบแรกเท่านั้นนะฮะปั๊มน้ำมันที่ เสี่ยโอมจะได้ไปนะครับอยู่ที่ สุนีบริการตำบลอุ้มผางนะครับ นี่ไกลสุดที่จะหาได้แล้วนะ และน้ำมันที่คุณเสียไปอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดกิโลเมตรครับ
อืม
โอเค
เดินทางไปเติมปั๊มน้ำมันนะครับผมใช้ไป สี่สิบเจ็ด เนาะเหลือ สองร้อยสาม กิโลเมตรครับ
ไปเลยครับผมปั๊มน้ำมันตรงนี้เรามีทั้งหมดแปดใบนะครับมีตั้งแต่ห้าถึงร้อยนะครับมี เต็มถัง และมีไม่เติมก็มีอยู่เท่านี้แหละแล้วแต่สุ่มได้ ว่าจะสุ่มออกมาเจออะไร
เจ็ดครับเจ็ด
เจ็ดนะครับ ห้ากิโลเมตร มาที่ลุงกั๊กบ้างฮะ เริ่มมาหนึ่งที่ครับเชิญครับ
เบอร์สี่ครับ
สี่ครับ Tree Top Adventure Park ครับ
โอ้
Tree Top Adventure Park มีหลายสาขามากเราเลือกเป็นสาขากาญจนบุรีนะครับเพื่อความสอดคล้องในรูทนี้และน้ำมันที่ลุงกั๊กเสียไปคือ ห้าร้อยแปดสิบสามกิโลเมตรครับ ใบชุบคุณเสียแล้วครับ
โอ้โฮ
แต่ในขณะเดียวกันเสี่ยโอมไม่สามารถใช้ใบชุบได้อีกต่อไปนั่นหมายว่าตายแล้วตายเลยนะครับเหลืออยู่สิบหกใบเชิญครับ
สี่ครับ
ถ้ำสีฟ้าครับ
อืม ข่าวดียังอยู่ที่ตากครับ
อ่าที่ที่ได้ชื่อว่าถ้ำสีฟ้าเพราะว่าเนื้อหินของเขาเป็นสีฟ้าออกแนวสีฟ้าฟ้า
โอ้ นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้เลยเนาะ
แสงสาดออกมาอย่างนี้เลย ใช่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาเลยและน้ำมันที่เสียไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรครับ
โอ้ย
เสียไปเยอะพอสมควรเลยฮะ
เสียไปเยอะเลยครับ หักออกไปนะครับ ระยะเดินทางยังเหลืออยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรครับ
เอาใจช่วยให้เสี่ยโอมเจอปั๊มน้ำมันอีกนะครับไปที่ลุงกั๊กครับ ได้ใบชุบมาเอาให้คุ้มหน่อยวิ่งให้คุ้มหน่อยเชิญครับ
เบอร์หนึ่งครับ
หนึ่งครับ ม่อนหมอกตะวันครับ
อืม ม่อนหมอกตะวัน
เอาละ น้ำมันที่ลุงกั๊กเสียไป เหมือนโชคจะไม่เข้าข้างคุณเท่าไหร่ เพราะคุณเสียไปมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขหนึ่งมีเลขเจ็ดด้วย
อืม
มีเลขห้าด้วยเอามาสลับกันเป็น ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดกิโลเมตรครับเสี่ยโอมชนะครับ แต่คุณบอกไม่เชื่อดวงตัวเอง ลุงกั๊กครับลุงไปไวมากมีอะไรอยากจะบอกกับเสี่ยโอมเราไหมฮะ
ขอให้โชคดีนะครับเสี่ย
ขอให้โชคดีนะครับเอาละลุงขอบคุณลุงกั๊กด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ เสี่ยโอของเราครับมี Bit Point อยู่ที่ หกร้อย Bit Point ครับ
ผมครับผมครับ
ดวงจะชนะยังไงก็ชนะแหละครับและก็เป็นคุณโอมวรวิทย์ที่สามารถฝ่าด่านข้ามจังหวัดมาได้และเขาจะได้ชิมลางในรอบโบนัสใหม่ล่าสุดของเราอีกด้วย
ปกติรอบโบนัสของเราจะเล่นกันแบบสลับซับซ้อนกันมากบางคนก็ไปถึงฝั่งบ้างไปไม่ถึงฝั่งบ้างรอบนี้จัดได้ตามใจ all you can need บิดหมดปลอกให้บอกเฮีย
โอ
อ่า
้ เล่นยังไงเนี่ย
เสี่ยโอมเนี่ยบอกเฮียฟุกมาได้เลยว่าต้องการน้ำมันกี่กิโลเมตรเมื่อบอกมาแล้วต้องวิ่งไปห้าสถานที่โดยเริ่มต้นเลือกมาหนึ่งสถานที่ แล้ววิ่งต่ออีกสี่จบครบห้าสถานที่เหลือน้ำมันเท่าไหร่จะเป็นเกณฑ์ ในการมอบแต้ม
ถ้าเหลือน้ำมัน ห้าสิบ กิโลเมตรขึ้นไปนะครับผมก็จะไม่ได้อะไรเลย ถือว่าบ่อน้ำมันเยอะจนเกินไปนะครับผม ถ้าเหลือ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ กิโลเมตรเนี่ยได้ไปเลย หนึ่งหมื่น Bit Point นะครับผม สิบเอ็ด กิโลถึง ยี่สิบ กิโลรับ สองหมื่น Bit Point สี่ กิโลถึง สิบ กิโลเหลือ ห้าหมื่น Bit Point ใช้จนหมดพอดี จนถึง สาม กิโลครับ รับไปเลยครับผม โทฟี่ ยอดนักบิดของเรา หนึ่งแสน Bit Point
กติกาแบบพูดง่ายๆสั้นๆประโยคเดียวก็คือ ถ้าไม่หมด ไม่ต้องเอาแต้มแต่อย่าหมดกลางทางล่ะก่อนอื่นครับเสียครับ request มาเลย กี่กิโลเมตรดี
ไม่อยากขอห้าร้อยอ่ะขอสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแล้วกัน
จัดให้ตามคำขอครับ เริ่มต้นนะครับเรามี สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรนะครับที่ขอมาแล้ว เสียครับ เปิดมาสถานที่แรกเลย ไม่มีเวลาจับ
สิบแปด สิบแปด
อ่า ตรอกบ้านจีนครับ
อืม
คราวนี้ต้องไปอีกสี่สถานที่ครับ สถานที่แรกครับ
สิบเจ็ด สิบเจ็ด
นะคะ เขาแหลมสกายวอล์กครับ
อืม ถ้าบอกกันอย่างเป็นเนื้อแท้นะครับผม คุณได้ไปข้ามจังหวัดนะครับผม คุณไปกาญนะครับ
เอาละ เอาจริงดิ สี่ร้อยหกกิโลเมตรครับ
ตัดออกไปเยอะมากครับ เหลือระยะเดินทางเพียงแค่ เก้าสิบสาม กิโลเมตรครับ
แล้วคุณต้องไปอีกสามสถานที่นะเนี่ยภาวนาให้ว่าสามที่ที่เหลือต่อจากนี้เป็นจังหวัดกาญจนบุรีกันแล้วกัน สถานที่ต่อไปครับ
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งนะฮะถ้ำสีฟ้าอาเกน
เอาแล้ว
ไปเมื่อกี้
และน้ำมันที่เสียเสียไปอยู่ที่ อันนี้ใกล้ที่สุดแล้วนะ สามร้อยสี่สิบเก้ากิโลเมตรครับ จบเลยครับ
อืม
ให้กำลังใจคุณโอมในการปรบมือครับผม
อ่า
ดูที่ที่เหลือกันฮะ
ยากมากอ่ะ เพราะว่าเหมือนมาครึ่งครึ่งเลยนะ เอาจริงๆรับกลับบ้านไปนะครับผมตามที่สะสมได้จากรอบก่อนหน้านะครับผม
เออ
หกร้อย Bit Point ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แม่ น่าเสียดายมากๆเลยครับที่คุณโอมไม่สามารถวิ่งไปได้หมดปลอกตามเฮียสั่งได้และนักบิดคู่ต่อไปจะบิดกันเดือดแค่ไหนพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อครับ
คู่ต่อไปรออยู่ตรงนู้นแล้วนะครับและนี่คือนักบิดคู่ต่อไปสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
สวัสดีคุณเพชรพงศธรและสวัสดีคุณก๊อปปี้อ่าถามคุณก๊อปปี้ก่อนดีกว่านะครับเคยไป
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ภาคตะวันตกไหมฮะ
ไม่เคยครับไม่เคย
ไม่เคยด้วยอยากให้คุณขิงเรื่องดวงคุณหน่อยคุณก๊อปปี้
ดวงผมนะครับไม่โสแค่เมื่อไม่แค่ไหนก็ตามไปตามกรรมแล้วกันครับ
แต่น่าสนใจที่ว่าพี่เพชรคนนี้นี่แหละฮะตะวันตกของแท้
เขา
ครับผม
คนลาดลี
คือ
ครับ
อ่าฮะ
ครับผม
ดำเนินสะดวก
ครับผมนี่
นี่ผมไม่ต้องถามเลยว่าคุณคุ้นเคยกับภาคนี้หรือเปล่าและถามว่าเคยไปจังหวัดอื่นในภาคหรือเปล่า
มาก กาญจนบุรีที่เคยไปค่ายลูกเสือ
อ่า
ประจวบ
อ่า
เพชรบุรีเคยไปทะเลเพิ่งล่าสุดเมื่อพฤษภาต้นพฤษภาก็ไปพักผ่อนที่ชะอำอ่า
อืมเออ
โอ้
ครับผมครับ
มั่นใจกับดวงไหมเกมนี้ไม่ได้แค่ว่ารู้ที่แถวแถวชนะเกมนี้ได้ง่าย
ก็น่าจะพอเป็นไปได้บ้างนะฮะ
เมื่อคุณก๊อปปี้นิติกรต้องแข่งบิดกับเจ้าถิ่นของภาคอย่างคุณเพชรพงศธรใครจะชนะต้องติดตาม
ๆเมื่อแมตช์ที่แล้วเราไปตากกับกาญจนบุรีแล้ว รอบนี้ครับเราก็เลยพาไปที่ราชบุรี
ครับ
เพชรบุรี แล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ครับผม
โอ้โห
เราจะไปกันที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่จังหวัดเพชรบุรีครับ
คุณเพชรครับผมเริ่มต้นอย่างนี้ง่ายๆเลือกมาภายในห้าวินาทีครับเชิญครับ
สิบสองครับ
สิบสองครับตลาดโอ๊ะป่อย
วัน
สวนผึ้งและน้ำมันที่คุณเพชรเสียไปอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่กิโลเมตรครับ
ก็กลางๆนิดหนึ่ง
มาที่คุณก๊อปปี้ครับ
ครับ
ไปไหนดีเร็วเร็วเร็ว
อ่า เท่าไหร่ลูกสองสองสอง
สองครับ
ปึ้ง
อุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีหรือเขาวังครับ
ไม่ไกลไม่ไกล้
โอ
นี่ไม่ไกล
เพชรบุรีเลยและน้ำมันที่คุณก๊อปปี้เสียไปอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลเมตรครับ
อ่าโอเคขอบใจมากคุณพ่อ
ก็จังหวัดเดียวกันก็เสียไม่ได้เยอะ ความหนักใจกลับมาที่พี่เพชรอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
โอเค
ต้องเติมน้ำมันแล้วนะ จังหวัดเนี้ยคันนี้อันตรายแล้วนะ
ครับ ครับ
ไปไหนตอนนี้ครับ
เบอร์สิบสี่ครับ
สิบสี่ นะครับ
ปั๊ม
จากตลาดโอ๊ะป่อย
ปั๊ม ปั๊ม
พี่เพชรได้ไปต่อที่
ปั๊มปั๊ม
ครัวลุงด้อครับ
มาแล้วครับ
และน้ำมันที่พี่เพชรเสียไปอยู่ที่ หกสิบเก้า กิโลเมตรครับ
โอ
โอ้
้
มาที่คุณก๊อปปี้ครับ ตอนนี้อยู่ที่เขาวังไปไหนต่อดีครับ
สิบแปด
สิบแปด
มามาวะ
ลืมของครับ
อ้าว คุณจะต้องย้อนกลับไปที่จุดที่คุณเคยมาซึ่งก็ต้องกลับไปที่แก่งกระจานอีกรอบหนึ่ง
ครับ และน้ำมันที่คุณก๊อปปี้เสียไปครับอยู่ที่ เท่าเดิมเลยครับ หกสิบสาม กิโลเมตรครับ
อืม
อืม
เสียกันไปเสียกันมาไม่ได้ไปที่ใหม่สักที มาที่พี่เพชรนะฮะ
ครับ
ตอนนี้พี่เพชรอยู่ที่ครัวลุงด้อนะฮะ
ครับ
ต้องเจอปั๊มแล้วครับ ไปไหนตอนนี้ครับ
เบอร์สี่ครับ
สีนะครับ ต้องเชียร์เป็นปั๊มนะฮะ
ปั๊ม ปั๊ม
ปั๊มน้ำมันครับ
นั่นแหละครับผม
โอ้ลูกเอ้ยขอโทษนะ ขอขอโทษนะลูก
ถ้าคุณมีของผมก็มีของบ้างล่ะ
ต่างคนต่างเอาของใส่กันแล้วนะครับ
อะไร
ตอนนี้
ดีนะช่วยดีนะเออโชคหน่อยนะคนโพธารามนำโชคหน่อยนะ
โอ้
<laughs>
ย
และปั๊มน้ำมันที่ไปนะครับ อยู่ที่ปั๊มน้ำมัน พี ที ห้างหุ้นส่วนจำกัด ตีระคุณบูรณะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งจุดห้า ปัดเป็น สอง กิโลเมตรครับ
เย้
ทำให้ระยะการบิดเหลืออยู่ สี่สิบห้า กิโลเมตรครับ
ครับผมไปเติมน้ำมันเลย
หกครับ
หกครับ
ร้อยหรือเต็มร้อยเต็ม
เต็มถังแล้วนะ
เต็มร้อย
เต็มถังไปเลย
เต็มถังให้ดีนะ
เต็ม
เต็ม ห้าสิบกิโลเมตรครับ
โอเค
โอ
อย่างน้อย
้
ถ้ามันอยู่ลาดลีก็โอเค
กลับมาที่คุณก๊อปปี้นะฮะ อยู่ที่แก่งกระจานที่เดิมเลย ออกมาบ้างฮะ ไปไหนตอนนี้ครับ
เจ็ด
เจ็ดครับ น้ำมันสำรองฮะ
เฮ้ย
โอ้ เจออิเวนต์
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอป้ายนี้เลย
ฮะ
ขอบคุณมากลูก
นี่เป็นครั้งแรกที่เจอป้ายนี้เลย
อืม
อิเวนต์นี้ดีมาก ๆ ครับผม คุณจะได้น้ำมันสำรองครับผม
เท่าไหร่ฮะ
สิบ กิโลเมตรครับผม
เออก็อย่างดีก็อย่างดี
แต่ก็
คุณเพิ่มไปเป็น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ครับผม
เอาละหมดเทิร์นคุณก๊อปปี้แล้ว
ช่วย
กลับมาที่คุณเพชรครับ ไปไหนตอนนี้ครับ
เบอร์สิบครับ
สิบนะฮะ ถังน้ำมันรั่ว
อ้าว
โชคร้ายมาก
หลังจากนี้การเดินทางของคุณจะลำบากมาก ๆ นะครับผม เพราะทุกครั้งที่รถคุณวิ่งนะครับผม จะต้องเสียน้ำมัน สิบ กิโลเมตร ทุกครั้งที่วิ่งนะครับ
โอ้
เอาแล้ว
แต่เนื่องจากว่าตอนนี้ไม่ได้วิ่งก็จะยังไม่เสียครับ
มาที่คุณก๊อปปี้ครับไปไหนตอนนี้ครับ
ห้าครับ
ห้าครับเขาช่องกระจกครับ
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
เอ๊ะอยู่ไหนวะเนี่ย
และน้ำมันที่คุณก๊อปปี้เสียไปอยู่ที่ ขอให้ออกมาปลอดภัยนะมีเลขสี่ครับมีเลขหนึ่ง
หืม
หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรครับคุณเพชรชนะครับ
ปะแนบนำโชคว่ะ
อืม
คุณเอาสแน็คมาบังโชคโอ้โห
คุณอะแนป คุณอะแนปผมเล่นม้าเนี่ยนะ
โอ้โห
โอ้โฮ
ไม่แปลกใจหรอก
ทีวีได้ใช่ไหม ออกได้นะโอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณคุณก๊อปปี้มีอะไรเดี๋ยวบอกคุณเพชรไหมฮะ
ก็กุดลากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมขอบคุณคุณก๊อปปี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
ส่วนพี่เพชรของเราก็ได้เข้าสู่รอบโบนัสของเรา
โอ้โฮ เก้าสิบห้า กิโลเมตรครับ คูณ สิบ เข้าไปนะครับผม ทำให้ตอนนี้พี่เพชรของเรามี Bit Point แน่ ๆ นะครับผม เก้าร้อยห้าสิบ Bit Point ครับ
ครับ
และก็เป็นคุณเพชรพงศธรแหละครับ ที่ชนะใน map สุดโหดนี้ไปได้สำเร็จ และเขาจะสามารถเก็บโบนัสไปได้เท่าไหร่ ไปติดตามกันต่อเลยครับ
จากห้าสถานที่จากสามจังหวัดเนี้ยที่ควรจะขอน้ำมันจากผมเท่าไหร่ดี
ผมขอนำเลขนำโชคจากกีฬาเยาวชนแห่งชาติซึ่งเพิ่งจัดที่ราชบุรี สามสิบเก้าคูณสิบ ขอสามร้อยเก้าสิบกิโลเมตรครับ
สามร้อยเก้าสิบกิโลเมตรครับไป ปักหมุดไว้ก่อนที่แรกไม่มีเวลาจับครับคิดได้เต็มที่เชิญ
เบอร์สิบครับ
สิบครับปักหมุดสตาร์ทที่ ตลาดโอ๊ะป่อยครับอีกแล้ว
แต่แต่ยังดีถ้าเป็นในลาดลีผมว่าไม่แน่
เท่ากับว่าพี่เพชรต้องมั่นใจพอสมควรว่าอีกสี่สถานที่ที่จะวิ่งไปอยู่ที่ลาดลีหรือพื้นที่ใกล้เคียงมา
ครับ
เลือกสถานที่แรกครับ
หมายเลขสองครับ
อุทยานหินเขางูครับ
ไม่แน่ไม่แน่มันวิ่งมาได้มันทางมันวิ่งได้
มาวิ่งได้ใช่ไหม
อา
ครับ
คุ้นๆใช่ไหมที่นี่
ครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คสำคัญที่ถือว่าเป็นเหมือนเป็นเขาหินปูนแล้วก็รวม
ที่นี่
อ่าใช่
ล่าสุดก็มีเป็นนะครับเป็นแลนด์เป็น unseen แห่งใหม่ด้วยครับ
และน้ำมันที่พี่เพชรเสียไปอยู่ที่ ห้าสิบแปดกิโลเมตรครับ
อืม
เริ่มต้นได้สวยครับ ยังเหลือระยะบิดอยู่ถึง สามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรเลยครับ
สถานที่ที่สองครับจากอุทยานหินเขางูไปไหนต่อดีครับ
เบอร์สี่ครับลาดลีลาดลี
พันลวงไม่หยุดเลย
ครับ
ไม่มีเวลาให้เขาคิดเลยหมายถึงเขาอ่ะไม่มีเวลาให้ตัวเองคิดเลย
เขาไม่คิดเลย
ครับ
เขามั่นใจ
ครับ
อ่าวมะนาวครับ
โอ้ไกลอยู่ไกล
และจำนวนน้ำมันที่เสียไปอยู่ที่ จุกอยู่นะ
สองร้อย
เอาตรงๆ
สักสองร้อยก็ดี
สองร้อยยี่สิบสองกิโลเมตรครับ
ก็ยังดีก็ยังดี
อืม หายไป
ก็ พยายามวนใน
เยอะเลยครับ
เบอร์เก้าครับ
เก้านะฮะ ถ้ำพระยานครครับ
ในประจวบ
เอาละ
เอาแล้ว
และจำนวนน้ำมันที่พี่เพชรเสียไปอยู่ที่ หกสิบห้า กิโลเมตรครับ
โอ้
เอาแล้ว เอาแล้ว
เฮ้ย ผมว่ามีสิทธิ์ ผมว่ามีสิทธิ์
ครับ
สี่สิบห้า กิโลเมตรสุดท้ายครับ เลือกมาอีกหนึ่งที่ครับ
เบอร์หกครับ
หกนะฮะ ข้าวแกงลุงเอครับ
ไหนวะ
เอาละครับ
เรื่องราวมันมีอยู่ว่านะครับ ทางคณะพวกผมนะครับ ได้ไปจัดนะครับ กิจกรรมที่ อ่า แถว อ่า ภูวิลล่าแถวเพชรบุรีนะครับ
โอเครู้เรื่อง
ในงาน Thailand Gem Show Marathon ปีที่แล้ว เรานั่งรถตู้ไปด้วยความแออัด เมื่อผ่านเส้นทางหนึ่ง พวกเรารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมาก เพราะเส้นทางนั้นมีข้าวแกงลุงเออยู่
ทำไมถึงสนใจในข้าวแกงลุงเอ
เอาแล้ว เอาแล้ว
นี่คือร้านข้าวแกงที่จะเจอก่อนที่จะไปภูวิลล่าแห่งนั้น ลุ้นว่าอยากให้เกินก็แล้วกัน
ครับ
และจำนวนน้ำมันที่พี่เพชรเสียไปอยู่ที่ มีเลขเจ็ดครับ มีเลขเจ็ด มีเลขเจ็ด
สาม สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ด
สามสิบเจ็ดนะ
ครับ
บวกไปอีกสี่สิบนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรครับ
ไกลมากแต่นิดเดียวแต่มันก็
ใกล้ใกล้อ่ะมาดู
ครับ โอ้ยกะจะเลือกเบอร์หนึ่งอะ
เฮ้ย
แต่เบอร์หนึ่งน่าจะไกลนะ ถ้าเทียบกับ
ครับถ้าถ้าเบอร์หนึ่งเป็นสตาร์ทอะโอ้คือมันก็คือบ้านพี่เลยอะ
ถ้า ถ้าที่ที่ดูเป็นไปได้น่าจะเป็นพวกแบบสัตว์น้ำไหม
ครับ ครับเออว่ากอเป็นไปได้
ว่ากอ โอ้โห เสียดายนะ ถือว่าอีกนิดนึงก็จะได้โทฟี่แล้ว โอ้โห อ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องฝึกความน่าจะเป็น
เขาเรียกว่า ครับใช่ครับ
สะสมมา เก้าสิบห้า กิโลเนาะคุณสิทธิ์ก็รับกลับไปนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ปิดพอยต์
ขอบคุณครับ
มีอะไรอยากจะบอกกับคู่ต่อไปที่จะมาแข่งต่อจากนี้ไหมฮะ
ระวังให้ดีระวังให้ดีนะครับผม
ระวังเลยนะ ก็มีทั้งเล่นง่ายและเล่นยากกันไปอยู่ที่ว่านักบิดคนไหนจะเล่นแบบไหนนะครับ ก็ขอบพระคุณพี่เพชรด้วยนะครับที่มาแข่งกันในวันนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เกือบแล้วครับคุณเพชร อีกนิดเดียวก็จะคว้าโบนัสไปได้แล้ว บอกได้เลยว่าแค่ภาคตะวันตกยังโหดขนาดนี้ รูทสุดท้ายที่จะมาถึงเนี่ยจะโหดแค่ไหน รอติดตามกันได้ในครั้งหน้ากับรูทใหม่ ภาคใต้ รับรองว่ารวยอย่างแรง
Bestseller จะเป็นโชว์ที่ เพื่อขอบคุณช่วงเวลาที่ผ่านมา ระหว่างผมกับคนดู
ยืนเดี่ยว พรีเซนต์ ลินิน เบสเซลเลอร์ จัดแสดงวันที่ สาม สิงหาคม ขายบัตรแล้ววันนี้ที่ทิคเก็ตเมลอน
มันเป็นอะไรหลายอย่างในชีวิตผมได้เลยในโชว์นี้ แล้วผมเชื่อว่ามันสำคัญกับผมขนาดนั้นน่ะผมต้องทำมันให้ดีที่สุดเพื่อคนดูทุกคนอยู่แน่นอนเลยครับ